ได้ตักใส่เทใส่หม้อคืนแน่นอน
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม
ดีแต่เท่ากับเราไปจี้แม่ค้าให้มันได้8 โมง
แม่อุตส่าห์ตักข้าวแล้วครับ แต่กับข้าวยังไม่มาครับ
เอาแต่650
ก็เลย
ยอดไปก่อน
<laughs> อะไรนะ ฮะ เน็ตทำไมอันนี้ไม่ได้ใช้รายเดือนนี่
ใช้ปกติใช้แต่ว่าตอนเนี้ยไอ้ซิมมันหมดไง
ซิมหมดอายุ
ตอนแรกมันเป็นโปรที่ติดมากับซิมไง
อ๋อ
แต่ทีนี้โปรมันหมดแล้ว
ใช่ไหม
ก็
เลยสมัครใหม่
ต้องหาเน็ตใหม่
500 500 500 แต่ไปเลย
ยาว30 วันเลย
30 วันนั่นเลย500อ่ะ
หาอยู่ มีแต่แพง
ยังไง
โจ้มันคุยโทรศัพท์กับใครอยู่
บรรยากาศมันน่านอน
บรรยากาศน่านอน
มันบอกแบบพี่ยังอยู่หลายคนเลยนะ
เมื่อคืนนะ อีเมื่อคืนนั่งยืนคุยกันอยู่ตั้งนานเนี่ย
ตอนมึงโทรศัพท์อ่ะ
ใช่ไหม
ในหน้ารถนะ
เออ
กูก็คิดว่าฝันเลยเสียงอะไรงงงเอ้ใครผู้หญิงผู้ชายคุยกันอย่างนี้วะ
เดี๋ยวนี้เนอะเนี่ย
เราได้อยู่แต่ในรถอะแล้วมันจับทิศทางไม่ได้
คุยแป๊บเดียวเองคุยแป๊บเดียวหลับเลยเมื่อคืน
ผมไปชูใช้เน็ตเท่าไหร่
4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วเนาะ
พี่ตื่นมาตอนเที่ยงคืนได้ยินเสียงงงงนั่นแหละตอนอยู่ในรถ
เอ้า
4 เมกเหรอ
อีนอนเลย
นี่
ผมนอนแต่4 ทุ่มกว่า
เดี๋ยวผมจะจัด800เลย
ตาลไหนดิเอาลงบ่เอาลง
พี่ซื้อในทูบ่ทูมันนี่นะ
ซื้อใน
อ๋อเหมือนกันเลยเหรอเนี่ยมันมี
มันไม่มีรถนะจนแต่หมดอายุเลย
อะไรไม่มีรถ
นี่ผมจะซื้อ
ก็เน็ตราย
800
รายเดือนเลย
รายเดือนอ่ะอันนี้ทำไมหมดอ่ะ
นะ
มีหมด
ใช้รายเดือนแบบอันนี้ไงจำกัดเมกไง
ใช่ไหม
อ๋อหมดแล้วเนาะสิ้นเดือนก็หมดรอบมันละ1 เดือนแล้ว
แล้วเราถ้าเราอยากจะเปลี่ยนโปรเราเปลี่ยนไงอ่ะ
ยกกดยกเลิกไง
ซิมนี้มันไม่ได้
ไหม
เขาอันนี้ให้แต่พี่
อ๋อซิมรายเดือนเลย
อ๋อซิมรายเดือน
ซิมรายเดือนต้องไปแจ้ง
เราต้องไปแจ้งเขา
ศูนย์
ต้องไปยกเลิกป่ะ
ซื้อใหม่เลยเปิดเบอร์เดิม
มันเด้งแต่
ซื้อแบบเติมเงิน
ไม่รู้
ซื้อแบบเนี่ยเติมเงินเหมือนผมสบาย
ซื้อแบบเติมเงินแต่เบอร์เดิมได้
เติมเดือนละ600โอ้โหลดคลิปลองหัดแค่ลองโทรศัพท์
เดี๋ยวผมซื้อโทรศัพท์มาผมหาที่เติมเงินไม่มีเลย
กี่เมกความเร็วอ่ะ
6 เมก
เร็วมันก็เร็ว
ของพี่4 เมกยังเร็ว
4 เมกนี่สีมาเร็วสุดแล้วบ้านเราไอ้6 เมกนี่มันแบบพิเศษนะ
มีงานรายด่วนๆก็เรียกใช้ได้เด้อ
10 เมกมากไงเน็ตแพงครับ
เรียกตาเรียกได้ไปช่วยวิ่งด้วย
แต่เดี๋ยวมีงานจะก่อน
ไปวิ่งอะไรแต่4 คัน เอ๊ะวิ่งสัก5-6 คันนี่
ว่า4 คันจะได้งานมี20 เที่ยว
<laughs> คนละ5เหรอ
คนละ5ก็อาจจะวิ่ง20 เที่ยวอ่ะ
โอ้อะเรากับข้าวไม่มาก็ไปชุมกันไป
นู่
อะไรจ้อ
รวมภาษี900
เนอนั่นแหละของมันถูกต้องแล้วบวก 7%
นี่มีเท่าไหร่แล้วเนาะนี่ 909 บาท
วันนี้วันที่อะไรวะ
วันที่ 24 25ไหม
25
25วันนี้
วันนี้ 25ป่ะ เออ เราวิ่งได้ 4 วันแล้วเนาะ
คุณเองมันไง
เราวิ่งได้ 4 วันแล้ว
โอ้ หมดตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วมั้ง
ถ้านับเป็นเงินนี่เป็นเงินเท่าไหร่ ฮะ ถ้านับเป็นเงิน เงินเท่าไหร่ โจโจ้
2 4 6 8
ฮะ
เฮ้ย จะหมดนี่แล้ว
วันนี้ใช่ไหม วันที่
8
ใช่ ใช่ วันที่ 4 วันนี้
6 วันผมหมดหนี้
นับเป็นเงินเท่าไหร่
แล้วก็จะได้
กลมๆก็ 8,000 แล้วครับตอนนี้
8,000
วันนี้อะไรวะ
แปดมาได้ยังไง ไม่หักค่าน้ำมันก่อนเนี่ย
ก็กลมๆไว้ ตีกลมๆไว้ก่อน คิดเยอะไว้ก่อนจะได้มีกำลังใจวิ่ง
หักค่าน้ำมันไปเหลือ 4
หักค่าน้ำมันไปเหลือ 4 เราต้องแบบให้กำลังใจตัวเอง
ใช่ไหม เอ้ย แต่เนาะ แต่มันก็ดีเนาะ เช่ารถวิ่งวันละ 1,000 เนาะ ดีอยู่
เรื่อยๆ เรื่อยๆ
เออ เราไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องด่วน แต่วันนี้ใครแซงก็แซงเถอะ
บายไหม
เมื่อวานลุงได้กี่เที่ยวนะ
17
17
ดูแพ้พี่โจ้อะ เอ้า แพ้ 175 ได้ไง โอ้
แล้วได้อะไรก็ออกเที่ยวสุดท้าย ไอตอนเที่ยงก็ออกเที่ยวสุดท้าย
อะไรพัดลมจะไหน
นะครับ
เอารถแต่ชายมีพัดลมไหม
เอา ถ้าไม่มีพัดลมทำไงจะเปิดแอร์เย็นล่ะจารย์ชู ทำไมพูดงั้นน่ะ
ผมไม่ได้พูดแบบจารย์ชาย
ไม่ ผมไม่รู้ เดี๋ยวผมได้ยินเนาะ ผมนี่เหมือนช้างอ่ะ <laughs> ฟังได้เป็น 100 กิโลอ่ะ
เปิดพัดลมเลยสบาย
แต่มันก็พอแต่ทนได้เนาะ แต่มันไม่ มันเบา มันเบา นั่นแหละ มันเบาไง มันก็พอแต่นอนได้อยู่
คือเหมือนอะไรนะ
ฮะ
ของนักเรียนอ่ะ ที่ห้อยคอแล้วก็เปิดพัดลมไว้
มันหน้าหนาวแล้ว หน้าหนาวได้ ไม่ต้องใช้
อันนี้ก็ลมหนาวก็เริ่มที่จะมาแล้วครับ เราสังเกต เราไม่สังเกตอะไรครับ เราสังเกตแต่เมฆที่มันเดินทางครับ
รู้ไปนั่นนี่
โอ้ย ผมก็ เขาเรียกว่าเกิดมานานแล้วไง
เกิดมานานแล้วบอก
ใช่ เกิดมานานแล้ว
เริ่มรกโลกแล้ว
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เขาเริ่มที่จะจำกัดออกแล้วไง แต่ก็อยู่อีกนาน
ทุ่มเลย
เย้ แน่ จะเอาไปไหน ไอ้นี่ยังไม่จบคลิปเลย
ทุ่มไง
นี่มันต้องดองอันนี้ด้วยพี่
นี่
ตัวยังใหญ่เลยอะ
ปกติ ปกติ
จิ้มกับว่ามันยังมีพิษปะ
<laughs> ปกติมันต้องใส่ตอนที่มันเป็นๆ เนาะ
เรียบร้อยเลย
เฮ้ย
นับขาได้ มันมีกี่ขา
ผ่าชันสูตร
เนี่ย ที่เขาบอกว่าจะใช้คนไปซื้อเหล้าอ่ะ ห้ามใช้ไอ้อะไรนะ ห้ามใช้กิ้งกือกับตะขาบ ไม่ได้เหล้ากินหรอก
ใส่ถุงผ้าก็ใส่ไว้เลย
ทำไมนะ
ใส่ถุงผ้าไว้ เป็นขวัญถุง
เฮ้ย
มันตายแล้ว
ตายแล้วก็จะไปเอามาอะไรด้วย เฮ้ย
เออ
นี่ถ้ามันยังเป็นๆ อยู่เนี่ย ใส่ขวดเหล้าอะ ให้มันคายพิษออกมา โอ้
เอ๊ะ นนท์ของนนท์แค่นั้น ของพี่เอกเคยอย่างเงี้ย มันไต่ขึ้นเข้ามาอย่างเงี้ย
เออ แล้วมันกัดตรงไหน
ไม่กัด
ไม่กัด ดีนะ มันไม่ ถ้ากัดไข่อะ
ความเจ็บปวดต้องหายไป ความ
ใหญ่เข้ามา เอ้ย ความเจ็บปวดจงหายไป แต่ความใหญ่ยังคงเดิม โอ้ ตาย ติดเครื่องแล้ว นู่น นู่น โอ้ หั่น
ว่ายกเม็ดที่กับข้าวตัวหั่นไป
โอ้ เดี๋ยวล้างก็ได้ เป็นไรดอก
ตายแล้ว เล่นนะ
ไม่ เดี๋ยวไป
ฝันเข้าในฝันมึงนะ ไอ้ตายแล้วก็ยังมาทำตายข้ากูอีกรอบหนึ่ง
เอ้า แล้วจะไปไหนน่ะนะ
ตอนนี้ไปไหนก็จะเจอ
จะไปไหน
เพื่อนมัน
เดี๋ยวไม่เรียกนะ
ไอ้สายดินไปเอาเทเที่ยวนึงค่อยกลับมากิน
ใช่ไหม
ใช่ ไอ้นนท์ต้องไปเอากับข้าวด้วยไง
ไม่ เขามาส่ง
เขามาส่งกับเขาจะเข้ามาถึงที่ไหม รู้ไหม
รู้ เขารู้หมดแล้ว
แล้วใส่ดินรอเลย
ไม่ยอมหรอก ผมบอกว่าเดี๋ยวผมนั่งรอนะ
เอาละ คลิปนี้บายบายครับ
ไม่ยอม
ออกมาจอด ออกมาจอด
ก็คอยกับข้าวอยู่ครับผม
ก็ไม่ยอมให้ผมรอ
ใช่ไหม
เออ เดี๋ยวไปส่งครับ
นนท์เอาคันใหญ่ไปด้วยมั้ง แกเลยไม่ให้ลง
มันขวางทางเขาเนาะ
ผมบอกว่าเนี่ย เถ้าแก่ผมชาย บ้านนารอกินข้าวอยู่
เออ ใช่ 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 ต้องพูดงั้นดิ ขู่ไปเลย รู้จักไหม
เมื่อไหร่นั่นที่ตำรวจถ่ายคลิป แล้วทีนี้มันโวยวายด่าเลย <laughs> พอเจอคลิปแม่งเอาใหญ่เลย ถ้าไม่มีคลิปแม่งนั่งหงอยกลัวโดนกระทืบอ่ะ คือไม่กล้าขึ้นนะ แต่พอตำรวจถ่ายคลิปปั๊บ ไม่กลัวครับ คราวนี้แม่งใส่ใหญ่เลย จะซัด
เอาละ คลิปนี้บายบายครับผม สวัสดีครับ